อะไรอะ
จะทำอย่างหม่อมฉันบ้างก็ได้
บ้า
ทำไมต้องบ้า ในเมื่อพระธิดาถอดเกราะออก เสื้อออก ก็จะกลับกลายเป็นเจ้าของเกราะที่แท้จริงไม่ใช่เหรอ แต่ก็ตามพระทัย เพราะทรงระแวงว่าหม่อมฉันจ้องจะเอาเกราะนั้นไปอยู่แล้วนี่
ก็จริงใช่ไหมล่ะ
เท่าที่เห็น เกราะกายสิทธิ์ไม่ใช่สิ่งวิเศษที่สุดแล้ว เกราะเหล็กนั่นต่างหาก
ไม่จริง
ไม่จริงแล้วทำไมพระธิดาอาการแทบปางตายอย่างนี้ล่ะ
เจ้าเป็นใคร
หม่อมฉันเป็นสหายของเพตรา
เพตรา บุตรชายท่านมหาตาการน่ะเหรอ
ใช่ เราไปที่ปราสาทนั่นด้วยกัน แต่ก็พลัดกันไป หวังว่าเขาคงจะปลอดภัย